เคล็ดไม่ลับสร้างภาพลักษณ์ผู้นำแพทย์ให้โดดเด่นบนโลกออนไลน์ ฟังอย่าลืมกดหัวใจและก็ติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอร์สเรียนดีๆ ที่อยากแนะนำนะคะ ยุคนี้ภาพลักษณ์บนโลกออนไลน์สำคัญไม่แพ้ความเชี่ยวชาญทางการแพทย์ เพราะทุกโพสต์ทุกคอนเทนต์คือโอกาสในการสร้างความน่าเชื่อถือ และเป็นตัวตน แล้วจะทำอย่างไรให้ภาพลักษณ์นั้นน่าเชื่อถือ โดดเด่น และเข้าถึงผู้ป่วยคอร์สเทคนิคการสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำในโซเชียลมีเดียจะพาคุณเปิดมุมมองใหม่ ตั้งแต่การวางกลยุทธ์การสื่อสาร การเล่าเรื่องที่น่าสนใจ ไปจนถึงการสร้างตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ โดยยังคงความถูกต้องและมาตรฐานทางการแพทย์อย่างมืออาชีพ มาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกับ MDCU MedUMore แล้วค้นพบวิธีการสร้างความต่างที่จะทำให้คุณก้าวสู่การเป็นผู้นำแพทย์ยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นใจ
ความสัมพันธ์ของโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะในการที่เราจะมาปรากฏตัวนะครับ ผมวันนี้นะครับถ้าเป็นออฟไลน์อาจจะมีแค่ทีวีนะครับ มีหนังสือมีอีเวนต์ใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วทุกคนนะครับมีโซเชียลมีเดียเป็นกระบอกเสียงของทุกคนนะครับ ซึ่งสามารถใช้นะครับผมในการต่อยอดได้หลากหลายทางนะครับผมนะ
สมัครเรียนง่ายๆ เพียงคลิกลิงก์เพื่อรับชมแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ เพราะเราคือ MDCU MedUMore องค์ความรู้ทางการแพทย์ไร้ขีดจำกัด